สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเราพูดถึงนะครับการเตรียมตัวก่อนสร้าง Blog นะครับแล้วก็ ขั้นตอนการเขียน Blog นะครับตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งวางแผนต้องทำยังไงนะครับตอนวางแผนมีการ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับกำหนดเรื่องที่จะเขียนใช่ไหมครับ หนึ่งจุดสอง วางเค้าโครงเรื่องใช่ไหมครับ แล้วก็ <coughs> ข้อสองก็มีค้นคว้าตรวจสอบข้อมูลการเขียนคำโปรยใช่ไหมครับ แล้วก็การเขียนแล้วก็การใช้ภาพประกอบ การตรวจทานแก้ไข นะครับ แล้วก็คุณครูให้ทำนะครับ ใบกิจกรรมนะครับก็คือ กิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับก่อนจะเป็น Blog ซึ่งนักเรียนหลายคนก็ส่งมาแล้วนะครับหลายคนยังไม่ได้ส่งก็ ขอให้นักเรียนดำเนินการส่งตามช่องทางที่ครูกำหนดด้วยนะครับ แล้วก็ เราก็มาพูดในกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง นะครับในข้อที่หนึ่งที่คุณครูให้พวกเราไปรวมกลุ่มใช่ไหมครับ แล้วก็ กำหนดหัวข้อเรื่องที่เราจะทำแล้วก็เค้าโครงนะครับ ตรงเค้าโครงครับก็ต้องให้สอดคล้องกับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แต่ ไม่ได้ต้องเขียนเค้าโครงแบบนี้นะครับเค้าโครงที่ครูเน้นก็คือเค้าโครงที่เป็นลักษณะว่ามีเรื่องอะไรบ้างแต่ละเรื่องประกอบด้วยหัวข้อย่อยอะไรบ้างใช่ไหมครับ หรือถ้าเกิดนักเรียนสามารถวาดรูปตามตัวอย่างที่คุยไว้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็สามารถทำได้ แล้วครูก็ค้างไว้ถึงตรงนี้ครับใน กิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง ข้อที่สาม ก็คือเขียน Blog ลงแพลตฟอร์มซึ่งครูบอกว่าแพลตฟอร์มที่ใช้คือ blogger ดอท คอม ใช่ไหมครับหรือนักเรียนคนไหน ถนัดอะไรก็สามารถเลือกใช้ได้แต่ในตัวอย่างที่จะ ทดลองนะครับก็จะเป็น blogger ดอท คอม นะครับ วันนี้เราจะมาทำข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้าครับ ก็ สามจุดหนึ่ง ครับแพลตฟอร์มก็คือตามตัวอย่างใครใช้แพลตฟอร์มอื่นก็เขียนนะครับ สามจุดสอง ลิงก์ที่สามารถเข้าถึง Blog ได้มันจะถูกกำหนดตอนที่เรา เข้าไปสมัครสมาชิกกำหนดชื่อ Blog กำหนดตัวลิงก์หรือ ยู อาร์ แอล ของ Blog นะครับ ส่วน สามจุดสาม วิธีการหรือเทคนิคที่ให้ Blog มีความน่าสนใจนะครับอันนี้เราก็เขียนบรรยายไปเลยนะครับข้อสี่ครับอ่าน Blog ของเพื่อนกลุ่มอื่นแล้วโพสต์แสดงความคิดเห็นอย่างเหมาะสม หมายความว่าเมื่อนักเรียนได้ตัว ลิงก์ของเพื่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยเข้าไปลองนะครับ ข้อ สี่ นี้เดี๋ยวเราค่อยลองกันเองภายหลังได้นะครับ แล้วข้อ ห้า ครับ พิจารณาข้อคิดเห็นของเพื่อนที่มีต่อ Blog ของเราแล้วเลือกความคิดเห็นที่ชอบพร้อมบอกเหตุผลนะครับ ซึ่งข้อที่สี่กับข้อที่ห้าจะถูกทำหลังจาก ตัว Blog ที่นักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ <coughs> เงื่อนไขการทำ Blog ของครูเนื่องจากระยะเวลาในการเรียนของเรา มีจำกัด แล้วเราก็มีจำกัดทางด้านอุปกรณ์ทางเทคโนโลยี หรือการเข้าถึงอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีด้วย เนื่องจากว่าณขณะนี้ครับ เราเรียนออนไลน์นะครับ บางบ้านมีอุปกรณ์ บางบ้านไม่มีอุปกรณ์ ก็จับคู่จับกลุ่มตามที่ครูบอก นะครับ ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า อาจจะสมมุติกันก็ได้ ส่วนขอบเขตของ Blog ครับ เพียงแค่หนึ่งหัวข้อเรื่อง ไม่จำเป็นต้องเรื่องใหญ่ครับ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องใหญ่ของเราบอกว่าเป็นขนมไทย แล้วขนมไทยมีอะไรบ้างใช่ไหมครับ อาจจะหยิบมาเช่นสมมุติว่าเป็นขนมนะครับเผือกกวนอ่ะสมมุติว่าเป็นเผือกกวนแล้วอาจจะเป็นหนึ่งเรื่องเผือกกวน เพียงเท่านั้นเองก็ ถือว่าเราได้ทดลองใช้ Blog ทดลองสร้าง Blog สร้างเนื้อหาจนถึงเราได้ทดลองเป็น Blogger มือใหม่ กันแล้ว ก็เงื่อนไขของครูมีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวครูจะขอสลับหน้าจอนะ ไปเป็นหน้าจอของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อที่จะให้ พวกเราได้เห็นขั้นตอนการสมัคร ขอให้นักเรียนตั้งใจดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ครูแนะนำนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เราก็เข้าสู่ Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า Blogger นะครับ หลังจาก search Blogger แล้วครับ ตัวเว็บไซต์แรกเลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท blogger ดอท คอม นะครับ นะครับ เว็บไซต์มันก็จะเป็นตามตัวอย่างนี้นะครับ อ่านะครับ เราก็สร้างบัญชีครับ ตัวขวาบนนะครับ ในกรณีที่เรา สมัครสมาชิกแล้วนะครับ หรือถ้าเรายังไม่สมัครสมาชิกครับ อยู่ตรงกลางนี้ครับ สร้าง Blog ของคุณอ่าครูกดสร้าง Blog นะครับ หลังจากกดสร้าง Blog ครับ เริ่มต้นเลยนะครับ มันจะให้ลงชื่อเข้าใช้นะครับ สังเกตว่าทำไมครูเลือก แพลตฟอร์ม blogger ดอท คอม นะครับ เนื่องจากแพลตฟอร์ม blogger ดอท คอม ครับ มันเชื่อมโยงกับบัญชีของ Google นักเรียนสามารถใช้บัญชี Google ของบัญชีส่วนตัวได้นะครับ แนะนำให้ใช้บัญชีส่วนตัวนะครับ อย่าใช้บัญชีของโรงเรียน เนื่องจากว่าถูกจำกัดการใช้งานอยู่นะครับ ไปที่สร้าง Blog นะครับ เริ่มต้นคือกำหนดชื่อ Blog นะครับ ชื่อ Blog ตัวนี้ครับ เป็นชื่อภาษาไทย หรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อย ตัวอักษรนะครับ ตั้งชื่อนี้ขอให้ชื่อสอดคล้องกับตัวเรื่องที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นกดถัดไปครับ ตรงนี้ครับเลือก ยู อาร์ แอล สำหรับ Blog หรือลิงก์นั่นเองนะครับ จะสังเกตว่าที่อยู่ครับ จุด blogspot จุด คอม นะครับอ่า สังเกตครับ หากเราตั้งแล้วซ้ำนะครับ ขออภัยใช้ที่อยู่ Blog นี้ไม่ได้นี่คือซ้ำนะครับ ที่อยู่นี้ใช้ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับมันจะ ตั้งไม่ซ้ำกันเลยนะครับ เราก็กดบันทึกนะครับ เมื่อกดบันทึกแล้วครับ มันก็จะเข้าสู่หน้าที่จะใช้ในการสร้างโพสต์ใหม่นะครับ แถบเครื่องมือจะอยู่ซ้ายมือครับ อย่าลืมนะครับ ขีดสามขีดนี้เปิดย่อยุบนะครับ แถบเครื่องมือนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ชื่อ Blog ของเราสามารถสร้าง Blog ใหม่ได้ อันนี้ Blog ปัจจุบันมีการโพสต์นะครับ มีโพสต์ นี่คือเนื้อหาที่เราจะโพสต์นะครับ สถิติความคิดเห็นรายได้ สังเกตนะครับ สามารถสร้างรายได้เหมือนใน YouTube เลยนะครับอ่าหน้าเว็บนะครับ การออกแบบธีม การตั้งค่า เริ่มต้นเลยครับ เราก็ไปดูที่การตั้งค่าก่อนนะครับ ตั้งค่าครับ ชื่อนักสะสมมือใหม่ มีคำอธิบายไหมนะครับ ห้าร้อย ตัวอักษร สามารถอธิบาย Blog ตัวนี้ได้นะครับ ภาษาของ Blog เป็นภาษาไทยนะครับ เนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่ แสดงคำเตือนอาจจะเป็นเนื้อหาที่จัดเรทที่ต้องให้ผู้ใหญ่ชมนะครับ เราก็สามารถติ๊กได้นะครับ อ้าว ตัวอื่นๆครับ อันนี้ครูไม่ขออธิบายนะครับ นั้นเป็นขั้น advance ใครที่ชอบค่อยศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนบุคคลหรือเผยแพร่นะครับ แสดงเนื้อหาในเครื่องมือค้นหา อนุญาตให้เครื่องมือค้นหาค้นพบ Blog ของคุณ อ้าว นะครับ เราสามารถที่จะติ๊กได้นะครับ การเผยแพร่ครับที่อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อนที่จะเข้า Blog เราได้ก็เข้าจากลิงก์ตัวนี้นะครับ โดเมนที่กำหนดเอง ในกรณีนี้ครับ จะเชื่อมโยงกับเว็บไซต์ที่เราจดนะครับ แล้วเชื่อมโยงกับตัวนี้นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับ WordPress ครับ WordPress ก็เป็นแพลตฟอร์ม Blog แต่เป็นแพลตฟอร์ม Blog ที่เขานิยมทำเป็นเว็บไซต์ส่วนตัวด้วย นี่เป็นสิ่งที่ครูได้เคยอธิบายไว้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ การเข้ารหัสนะครับ จะสังเกตว่าโปรโตคอล เอช ที ที พี ปกตินะครับ นั่นคือไม่ได้เข้ารหัส แต่ถ้าเป็น เอช ที ที พี เอส ก็คือการเข้ารหัส เว็บไซต์ของเราจะปลอดภัยนะครับ และสิทธิครับ ตรงนี้สามารถที่จะกำหนดสิทธิ์นะครับ ต่างๆได้คือผู้ดูแลและเจ้าของ Blog ครับ หรือผู้เขียน Blog อาจเป็นครูเท่านั้น เชิญผู้เขียน Blog ที่รออนุญาตหมายความว่าเราสามารถเชิญเพื่อนที่เป็นสมาชิกของ blogger ดอท คอม ครับ มาช่วยเขียน Blog ได้ เชิญผู้เขียนรายอื่นนะครับ สิทธิ์เข้าถึงของผู้อ่านเอาเป็นสาธารณะนะครับ หมายความว่าผู้อ่านที่ติดตาม Blog ของเราหรือชอบในเนื้อหาหรือเข้ามาดูเนื้อหาของเราสามารถดูได้แบบสาธารณะนะครับ ไม่ต้องลงชื่อเข้าใช้ แต่ถ้าจะคอมเมนต์ก็อาจจะลงชื่อเข้าใช้อะไรเราสามารถกำหนดได้หมดนะครับ การโพสต์อะไรต่างๆ อ้าว ตรงนี้นักเรียนค่อยไปดูต่อนะครับ นี่คือการตั้งค่า เมื่อนักเรียนตั้งค่าเสร็จแล้วครับ อย่าลืมนะครับ บันทึก อ่า ตัวนี้นะครับ ต่อไปครับเมื่อการตั้งค่าแล้วเริ่มกำหนดธีมครับ หรือชุดรูปแบบครับเขาจะมีชุดรูปแบบให้นะครับเยอะแยะมากมายนะครับ เลือกมาหนึ่งอย่างซึ่งนักเรียนก็สามารถดูจากตัวอย่างเขาได้ครับว่านักเรียน เป็น Blog ประมาณไหนนะครับแบบนี้นะครับเธอชื่นชอบแบบไหนนะครับเลือกเลย นะครับ เมื่อเราเลือกได้แล้วนะครับเราก็คลิกนะครับอ่า อ่าแบบนี้นะครับแล้วจะใช้แบบเขาเลยจะดูตัวอย่างหรือจะปรับแต่งนะครับอ้าวครูขอ คลิกเข้าไปดูตัวอย่างก่อนเห็นไหมครับก็ประมาณนี้นะครับ มีเลือกครับแบบเครื่องตั้งโต๊ะหรือเดสก์ท็อปแล็ปท็อปนะครับ อ่าเป็นแท็บเล็ตทรงอย่างนี้นะครับเป็นสมาร์ทโฟนทรงนี้ถ้าเป็นแท็บเล็ตครับเห็นไหมครับอ่าถ้า แท็บเล็ตวางแนวนอนแนวตั้งนะครับสมาร์ทโฟนแนวตั้ง แนวนอนนะครับอ่าได้หมดนะครับ ปุ๊บ จะใช้ไหมหรือจะปรับแต่งขวาล่างนี้ก็ได้นะครับ เอาสมมติว่าครูขอใช้เลยนะครับกำหนดใช้นะครับ เราสร้างโพสต์ใหม่มาสร้างโพสต์ใหม่นะครับสร้างโพสต์ใหม่ครับนี่คือชื่อของโพสต์นะครับเครื่องมือนะครับมีลักษณะคล้ายๆกับเครื่องมือที่ เป็นสากลครับมีแก้ไขตัวหนาตัวเอียงใช่ไหมครับมีรูปภาพมีแทรกลิงก์นะครับ แทรกรูปภาพนะครับเห็นไหมครับ อ่าหรือวิดีโอก็ได้นะครับ แล้วก็นี้ครับมีการกำหนดป้ายกำกับเหมือนกับหน้าคั่นครับเราก็สามารถที่จะให้ผู้ใช้ครับ เลือกจากป้ายกำกับหรือแท็กนั่นเองนะครับซึ่งความสวยงามครับขึ้นอยู่กับ ความสามารถของนักเรียนครับในลักษณะนี้ ครูให้อิสระเรานะครับเลยนะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วครับนักเรียนก็สามารถที่จะ ดูตัวอย่างได้นะครับ ดูตัวอย่างได้เลยนะครับแบบนี้ นะครับหรือเมื่อเสร็จแล้วครับสามารถเผยแพร่ได้นะครับ แล้วที่สำคัญครับจะมีอยู่สามส่วนนะครับ ส่วนแรกเลยลิงก์ข้อความที่แสดงนะครับหากนักเรียนนำเนื้อหามาจาก เว็บไซต์อื่นสิ่งที่สำคัญครับ ต้องอ้างอิงข้อมูลให้เขาด้วยนะครับใช้ลักษณะของลิงก์ตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับสัญลักษณ์รูปโซ่นะครับข้อความที่จะแสดงนะครับ วางตำแหน่งอะไรต่างๆนะครับสามารถกำหนดค่าได้ รูปภาพครับอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ จาก Photo ของ Google นะครับ หรือจาก Blogger นะครับ หรือใช้ลิงก์นะครับ ตัวนี้สังเกตลิขสิทธิ์ด้วยนะครับสำคัญแล้วตัววิดีโอครับจะอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์หรือจาก YouTube นะครับ ได้เท่านั้นนะครับใส่อีโมจินะครับ อะไรต่างๆ อันนี้ครูขออนุญาตไม่ตกแต่งนะครับ เนื่องจากว่า ตัวเนื้อหาครูไม่ได้ กำหนดมาตั้งแต่ต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เวลา นานเกินไปนะครับ เมื่อกดเผยแพร่แล้วครับ เสร็จแล้วดูตัวอย่างแล้วสำรวจความถูกต้องตามขั้นตอนแล้วกดเผยแพร่แล้วก็กดยืนยันครับ หลังจากกดยืนยันแล้วนะครับ สังเกตว่ามันจะกลับมาที่โพสต์นะครับอ่าจะกลับมาที่โพสต์ แล้วตัวโพสต์นี้ครับ เผยแพร่เมื่อไหร่นะครับ เปลี่ยนกลับไปเป็นฉบับล่างก็ได้กำหนดแท็กได้ครับ ลบดูนะครับอ่านี้เป็นเจ้าของนะครับ จะลบก็ลบได้เลยครับอ้าวมาดูว่าแล้ว เราดู Blog อย่างไรนะครับ ตัวนี้ครับล่างซ้ายนะครับ ดู Blog ครับก็คลิกนะครับอ่าแบบนี้นะครับ สังเกตตัวนี้ครับ เห็นไหมครับสงขลา coin collector blogspot com ตัวนี้ครับ ลิงก์ที่จะตอบอ่ะเราก็ปิด สำคัญคือหนึ่งโพสต์ครับ บังคับหนึ่งโพสต์เนื้อหาสมบูรณ์ในหัวข้อนั้น แล้ววิธีการส่งนะครับ ก็บอกแล้วครับ ส่งตัวนี้ครับ อย่าลืมนะครับ ส่งนี้มาเวลาครูตรวจครับ ครูจะเข้าลิงก์ดูเลยนะครับ ให้เวลาอย่างไร ให้เวลาหนึ่งสัปดาห์ครับในการทำติดปัญหาอะไรให้ แจ้งเข้ามาสังเกตนะครับว่า สัปดาห์ที่ผ่านมาครูไม่ได้ สอนแบบถ่ายทอดสดผ่าน Google Meet นะครับ หรือสอนสดเลยเนื่องจากครูติดภารกิจครับ เพราะว่าโรงเรียนของเราครับ ฟ้าผ่าและทำให้อินเทอร์เน็ตเสียมาตั้งแต่ เดือนหกแล้วครับ แล้วมันได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างคุณครูหลายท่านครับ ไม่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตของโรงเรียนสอนพวกเราได้เกิดความลำบากครับ ท่านรองผู้อำนวยการท่านก็ลงมาช่วยแก้ปัญหาให้นะครับ แล้วก็นัดบริษัท ที โอ ที ครับมาช่วยดูให้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณครูก็รอ ครับคอยประสานงาน ต่างๆครับทำให้ คุณครูเลยต้องทำเป็นวิดีโอ แต่ครูมองว่าวิดีโอตัวนี้ครับ ตอบโจทย์ ในการเรียนการสอนได้หนึ่งระดับครับ หากนักเรียน ไม่สามารถเข้าเรียนออนไลน์ได้ณขณะนั้น นักเรียนสามารถเข้ามาเรียนได้เมื่อไหร่ก็ได้ครับเขาเรียกว่าเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะครับ เรียนที่ไหนก็ได้ ตอนเช้า สอนสดเข้าเรียนสดไม่ได้ พอนักเรียนว่างก็เข้ามาดูวิดีโอ การโต้ตอบนักเรียนสามารถเขียนคอมเมนต์ส่งเข้ามาถามครูได้นะครับ ครูสามารถอธิบายเพิ่มเติมให้ได้ ก็ขอให้นักเรียนนะครับกลับไปทำใบงานส่วนที่เหลือนะครับ แล้วที่สำคัญครับทำ Blog มาให้เรียบร้อยครับหนึ่ง Blog นะครับหนึ่งโพสต์แบบนี้เลยนะครับ เนื้อหาครบ ตามหัวข้อตัวนี้นะครับ เนื้อหา ตามความสามารถที่เรามี ตามความชอบของเรา วันนี้ครูก็ไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ